ไปยืนคุยแล้วครับเบียดเข้าไปอาศัยความสด มาดูนะครับว่ามวยเก๋าเกมนะครับอย่างนาคราชนะครับถ้าโดนบทหนักๆนี่จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเชื่อว่ายกนี้นะครับทั้งคู่นี้น่าจะเริ่มออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วครับ เอาละครับเกี่ยวแล้วก็เตะตัดล่างล้มลงไปขึ้นมานี่ยิ้มเขินๆไปนะครับทางด้านของนาคราชมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้นี่นะครับไม่สนนะครับปานเพชรตอนนี้บู๊เต็มตัวแล้วนะครับเปิดเกมเอาพยายามจะล็อกจะปั้มเหมือนกันครับ
นาคราชเองก็ยังใจเย็นครับชกในเกมรับของโอ้ยแข้งขวาปานเพชรดอกนี้สวยงามครับ แต่ว่านาคราชนี่เก๋าครับดูครับยืนนิ่งๆครับยิ้มเก็บอาการได้ดีแล้วก็แทงคาไว้ครับดอกนี้ ไม่เจ็บไม่หนักไม่แรงแต่ได้ทรงครับ ขึ้นคอล็อกได้แต่ว่าไม่มีจังหวะเสียบครับ
ต้องเบียดครับต้องเดินให้เร็วแล้วครับขยับเข้าไปครับปานเพชร ออกไม่ออกครับ โอ้ต่างคนต่างออกครับ
ใจตรงกันครับนี่ถ้าจีบสาวนี่จีบสาวคนเดียวกันแน่นอนแหละครับ
นะ <laughs> เอาวงในตีครับแล้วดูครับแม่เนี่ยความเก๋าครับ บิดเล็กๆครับแต่ว่าเห็นชัดเลยครับตีเข่าขวาเอาคืนเหมือ้นกันนะ
เอาแล ว เอาแล้ว
เอา เริ่มใช้ความสดนะครับบินตีไปเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรเอาละครับจะบดเก๋าได้หรือเปล่านะครับเพราะเก๋านี่วงนอกนี่คอยออกแข้งสกัดวงในนี่ได้เหลี่ยมได้กระตุกนะครับนี่แหละครับแข้งซ้าย
โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้นี่กวาดเห็นกวาดหลานนะครับทีเดียวนี่ล้มตึงเลยครับ
ความเก่าครับยังใช้ได้อยู่ครับทางด้านของนาคราชแต่ว่าดูความแข็งแกร่งของปานเพชรครับ พยายามใช้ร่างกายใช้ความสดความหนุ่มครับ ปามรัดฟัดไปเรื่อยแต่ว่าดูครับดูนาคราชครับจังหวะแกล็อกในนี่แกตั้งขาได้ดีมากครับ
โอ้ละเอียดเหลือเกินเลยครับนาคราชครับ แต่ว่า2ปอนด์เดี๋ยวดูกันยาวๆที่มีปัญหาหรือเปล่าครับใช้ความสดความหนุ่มเดินเข้าหาต่อครับเจอดักแทงครับเจอดักแทงของนาคราชครับ
เริ่มจะฟัดจะทำได้ดีเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรเอาละครับมาดูนาคราชนะครับต้องขยันออกนะครับมวยหยุดนานไปรับเยอะๆไม่ดีนะครับยุบย่นได้เหมือนกันนี่แหละครับแล้วรุ่นน้องไม่กลัวด้วยครับตอนนี้อาศัยความสดบินเข้าไปเริ่มจะล็อกได้ตีได้เหมือนกันครับ
แยกมาก่อนครับ แหมเกมนี่มันลุ้นดีเหลือเกินนะครับ ปานเพชรเดินเข้าหาครับ อุ้มมาเลยครับอุ้มมาแล้วตีขวาครับ นาคราชพยายามขวางไว้ปานเพชรก็ไม่สนใจครับ ก็ตีทั้งที่พี่ขวางอยู่
นี่แหละครับมาดูกันนะครับว่าความสดความแกร่งเจอกับความเก๋านะครับ จอมเก๋านะครับทางด้านของนาคราชต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับดูว่าพอโดนบทหนักๆนี่ทำท่าจะ ช้าลงไปหรือเปล่านะครับไม่ค่อยขยันออกอาวุธเท่าที่ควรครับ
คนได้หลักเหลี่ยมครับส่วนอีกคนหนึ่งได้เนื้อ ได้น้ำครับหมดยกก่อน
กันก็ยกนี้แหละครับมาดูนะครับว่ายกนี้นี่ ทีมงานนะครับโดยเฉพาะจ่าตู้นี่บอกให้ทางด้านของนาคราชนี่ต้องขยันออกอาวุธต้องเร่งแล้วนะครับเอาแล้วครับออกมานี่มาเกี่ยวแล้วก็เททิ้งเลยครับ
ตีเข้าขวาครับนาคราช
พยายามจะเบียดปล้ำใน
แทงขวาคืนครับเสียบยัดไส้เข้าไป นาคราชเสียบยัดไส้ครับ ปานเพชรว่ายังไงครับ ข้างบนไล่แขนล็อกแขนเอาจับได้ตีครับตีเข่าขวาครับ เสียบเข่าซ้ายยัดคืนไปครับนาคราช
โอ้จังหวะนี้ครับเหลี่ยม แต่ว่าปานเพชรก็เด้งตีคืนทันทีครับพอจังหวะตัวเองเสียเหลี่ยมครับ1 นาทีผ่านไปครับยกที่4อ้าวปานเพชรเดินจับใน นาคราชครับดูครับตั้งแขนแล้วก็เสียบปานเพชรไม่สนครับปั๊มรัดฟัดไปเรื่อย จังหวะตีมีไหม นาคราชบิดเหลี่ยมลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ กิ่งโคโลครับลุกขึ้นมาเดินต่อครับทางด้านของปานเพชร
อ้าว
อ้าว
ปานเพชรนี่กำลังจะบอกเลยครับว่าล้มไป2ทีแล้วแต่ว่าก็เอาคืนได้1ทีครับ
แม่
เอานาคราชล้มลงไปเหมือนกันเลยครับวงในสู้กันต่อลุยกันต่อครับบิดไปบิดมาครับตีเข่าซ้ายครับปานเพชรนาคราชตีขวาคืน
เอาละครับตอนนี้นี่มาสู้กันที่วงในล้วนๆนะครับอยู่ที่ว่าใครจะแรงใครก็จะแกร่งกว่ากันแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของนาคราชนี่เดินเบียดเดินชนนะครับตอนนี้พยายามจะปล้ำในโอ้แทงสวยเอามาดูทางด้านของปานเพชรจับได้ตีได้ไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มขยันเริ่มแรงโอ้โหจังหวะบินตีลูกนี้ก็ทำได้ดีเอามาดูนะครับจังหวะสุดท้ายจะเป็นของใครบิดเหลี่ยมตีโอ้โหเอาเลยครับวงในก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีครับ
โอ้โหชัดเจนครับว่ายกนี้ทางด้านของนาคราชนี่เน้นมากขึ้นครับแล้วก็ออกอาวุธเยอะกว่าเดิมครับ แล้วก็เปิดเกมเดินด้วยครับ ปานเพชรขวางหน้า เสียบซ้ายมานาคราชเตะซ้ายคืนเอาละครับอยู่ที่จังหวะด้วยแล้วครับเกมคู่นี้เบียดเหลือเกินครับ
โอ้โหจังหวะรมรันพันตูแบบนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเหลี่ยมสุดท้ายเป็นของใครครับเหลี่ยมสุดท้ายเป็นของใครครับ
นี่ถ้าไม่ได้ใส่กางเกงมวยขึ้นไปนี่นึกว่าเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นครับโอ้โหต่างคนนี่ต่างแย่งกันเสียบครับ
ตีเขา
โอ้โหเอาละครับเบียดสู้กันสนุกแล้วนะครับตอนนี้วงในมาดูนะครับการยืนระยะนะครับของนาคราชจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะยกนี้นี่ก็ออกมาเร่งเยอะเหมือนกันแล้วก็พยายามจะเด้งตีแต่ว่าปานเพชรนี่ก็คอยโต้เหมือนกันนะครับไม่ยอมเสียเปรียบวงในนี่ก็ไล่แขนสู้นะครับถือว่าเกมการชกยังคู่ขี้สูสีนะครับถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เอาละครับพยายามจะเบียดจะเร่งแล้วนะครับตอนนี้นาคราช
โอ้พยายามเอาทรงเลยครับ เดินแทงให้ทีนึงแล้วก็ตั้งกำแพงครับ
โอ้
ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับความเก่าของนาคราชครับ
ไม่ต่างคนต่างทำได้ดีนะครับ ดูครับจังหวะใครจังหวะมันครับมีโดนมีได้ครับเอามาดูครับนาคราชแข้งขวาติดบัง ปานเพชรขยับขยับ โยกหมดยกที่ 4 ครับเอาแล้วครับเหลืออีก 3 นาทีสุดท้ายครับจะเป็นของใครครับพักให้น้ำให้ท่าครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา
เฉพาะอัดฉีดไม่รวมค่าตัว 100,000 บาทครับ
เอาละครับมาดูกันยกสุดท้ายนะครับถือว่าคู่นี้นะครับเป็นการชิงดำกันไกลๆก็ว่าได้นะครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคู่นี้เบียดทันทีเหมือนกันนะครับทางด้านของโอ้ยกเทนะครับโอ้ ลูกนี้จะหักเขาแล้วเราล้มเองเลยครับทางด้านของนาคราชเรียกว่าเสียรูปเสียทรงไปพอสมควรนะครับเอาละครับไม่สนนะครับขึ้นมานี่ก็ยังพยายามจะเบียดเหมือนกันมาดูนะครับปานเพชรเองก็พยายามจะไล่สู้แต่ว่านาคราชก็ปั้มได้ก็ตีเหมือนกันครับเอาตีเข้าไปครับโอ้ 2-3 ดอกนี่ก็ทำได้ดีครับ
ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาครับเดินลุยต่อนาคราชสถานการณ์บีบบังคับครับแทงซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแทงซ้ายเข้าไป แทงเข่าซ้ายอีกแล้วครับโต้ได้ไม่ได้ครับ ปานเพชรโต้ไม่โต้ครับ
เอาละครับต้องขยันต้องเร่งให้ติดกว่านี้นะครับทางด้านของนาคราชตอนนี้ปานเพชรนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับมั่นใจเอาละครับแต่ว่าไปรับเยอะๆนี่ดูนาคราชนี่เขาโอ้โหเริ่มจะแรงขึ้นมาจริงๆตอนนี้เริ่มจะปั้มได้หิ้วได้แล้วเหมือนกันเอา
โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับเร่งขึ้นมา
ชุดนี้ทำได้สวยนะครับโอ้โหปานเพชรก็ต้องพยายามโต้ครับ
ทำได้ดีแล้วก็มีเสียงเฮครับทางด้านของนาคราชครับแม่ ผู้โดยสารที่เดินทางร่วมด้วยนี่กำลังลุ้นกันแล้วครับ
ตอนแรกว่าฉีกตัวอยู่แล้วครับตอนนี้เอามาประกอบใหม่ครับแทงขวาเข้าไปครับนาคราชแทงเข่าขวาครับปานเพชรว่ายังไงปานเพชรว่ายังไงครับยังตีไม่ได้ครับเจอเกี่ยวไว้
โอ้โห
เอาละครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่าเบียดคู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับมวยคู่นี้ลูกขยันแล้วครับตอนนี้ทางด้านของนาคราชพยายามจะเร่งปั้มในนะครับเอาโอ้โหปานเพชรก็แทงโต้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับโอ้โห
โอ้ย ดูครับ โอ้โหดูครับทำได้ดีทั้งคู่แล้วครับ <laughs> ต่างคนก็ต่างมั่นใจแล้วครับในเกมของตัวเองครับ นาคราชยังคงเดินครับ เบียดเข้าไปเสียบซ้าย ปานเพชรพยายามจะไล่แขนครับตั้งไว้ตั้งกำแพงคาเอาครับกรรมการเกิดไกลครับแยกออกมาก่อนครับด้านหลังนี่พี่เจี๊ยบรามินทานี่กระโดดชูไม้ชูมือครับชอบอกชอบใจนะครับแหมพอใจผลงานของปานเพชรครับ
ถึงตอนนี้นี่ถือว่าเกมการชกคู่ขี้สูสีแล้วครับโอ้โหเอาละครับเวลายังเหลืออีก50 วินาทีสุดท้ายนะครับมาดูกันนะครับว่าเอาใครหลุดใครหลวมใครล้มกิ้งนี่เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้นี่ถึงตอนนี้นะครับเพราะเกมนี้เบียดเหลือเกินเอาพยายามจะเร่งนะครับโอ้ตีขยันแล้วครับตอนนี้ได้ลูกขยันแล้วครับ
โอ้โหดูครับเอาเสียบเสียบเสียบโอ้โห แม่ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายหรือเปล่าครับคู่นี้ครับนาคราชเหลือบมามองทีมงานแล้วก็หยุดเลยครับ
ตอนนี้โจทย์ใหญ่นะครับโจทย์ใหญ่ทิ้งไปที่กรรมการทั้ง3ท่านแล้ว
แม่โยนภาระให้กรรมการแล้วครับบังลีแบบนี้
<laughs> ว่าจะออกใครครับ
เอาละครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับตอนนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆนะครับเกมการชก
ไม่รู้ออกใครครับสุดท้ายคู่นี้ขออีกครั้งได้ไหมครับ
จะออกไหนไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆต้องปรบมือให้ทั้งสองคนครับโอ้โหทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับและนี่เป็นผลงานของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับคู่เอกของรายการครับนาคราชกับทางด้านของปานเพชรครับจะจบแบบไหนครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ใครจะได้รับการชูมือครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยง เดินหยิบไปคะแนนใบแรกครับ
เอาละครับภาคที่2นี่มีแน่นะครับแต่มาดูภาคนี้ก่อนนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับแล้วก็หันไปไหนนะครับคนสุดท้ายนะครับ โอ้โหผ่านเลยนะครับหัน
โอ้โห
โอ้โห
ไปที่ นาคราชนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเฉียดฉิวจริงๆครับ
โอ้แซงผ่านเฉยเลย
สุดยอดจริงๆครับ ชื่นชมทั้งสอง